สวัสดีครับผมเอกสิทธิ์นะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วครับผม
เริ่มเก็บได้ยัง
วันนี้ก็จะมีแอปพลิเคชันมาแชร์และแนะนำการใช้งาน นะครับ
อ๋อ
แอปนี้ที่เราเห็นกันประจำนะครับก็จะเหมาะกับคนที่ชอบดูสตรีมมิ่งนะครับดูฟุตบอลออนไลน์ผ่าน Facebook Live ดูหนังออนไลน์ผ่าน Facebook Live
เดี๋ยวรอน้อง
หรือพวกรายการช่องข่าวต่างๆครับผ่านพวก Facebook Live ต่างๆนะครับแอปนี้เนี่ยที่เราเห็นประจำนะครับจะเป็นชื่อแอปว่า Facebook Watch นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เรา เปิดแอป Facebook Live ขึ้นมานะครับ ครับผม จากนั้นนะครับให้เรามาที่ ด้านซ้ายมือนะครับมันจะมีคำว่าวิดีโอของคุณนะครับ แล้วก็เลือกมาที่คำว่าดำเนินการต่อนะครับก็ Enter ลงไป จากนั้น หน้าจอก็จะมี โผล่ให้เชื่อมต่ออุปกรณ์มือถือนะครับจะมีรหัสผ่านมาให้ ครับ จากนั้นเราก็เอาสมาร์ทโฟนเราขึ้นมานะครับ สมาร์ทโฟนเรานะครับให้เข้าไปที่คำว่า Google นะครับ จากนั้นพิมพ์คำว่า Facebook Device นะครับอันนี้ผมพิมพ์ไว้แล้วนะครับพิมพ์ไปแล้ว FACEBOOK นะครับแล้วก็ Device นะครับคลิกเข้าไปเลย นะครับ จากนั้นก็กดเข้าไปนะครับที่เขียนว่า Facebook for Device นะครับคลิกเข้าไป นะครับอันนี้ก็กดเข้ามาเฉพาะครั้งนี้นะครับ จากนั้นเราก็เอารหัสนะครับที่อยู่หน้าจอนะครับด้านล่างนะครับ CPV PRYQN นะครับใส่ตรงที่มือถือเรานะครับ
ไม่ใช่เออ ไม่ใช่
CPV CPV PR P R Y Q N Y Q N ก็กดปุ่มคำว่าอนุมัตินะครับ รอสักครู่นะครับ เรากดเข้ามาดำเนินการต่อครับผม อย่างนี้จนขึ้นอย่างนี้นะครับแสดงว่าเรียบร้อยแล้วครับ สังเกตมุมด้านซ้ายนะครับ จะมีชื่อของเราแสดงว่าเราลงชื่อเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะครับเราสามารถจะไป search หารายการต่างๆที่เราอยากดูนะครับ เป็นนี่พิมพ์เป็นภาษาไทยได้นะครับ Enter เข้าไปนะครับ เช่นผมชอบดูฟุตบอลไทยลีกชอบถ่ายทอดสดนะก็ ไทยลีกเข้าไปนะครับจะขึ้นมาให้เต็มไปหมดเลย ครับแล้วก็เลือกลงมานะครับว่าเราอยากจะดูอะไรนะครับ ไทยลีกสดวันนี้นะครับ ถ้ามีรายการถ่ายทอดสดมันก็จะขึ้นมาให้นะครับ หรือกระทั่งพวกการดูหนังอะไรก็ตามนะครับ พวกดูหนัง นะครับแล้วก็พิมพ์พวกหนังเข้าไปได้เลยนะครับ ครับ พิมพ์คำว่าหนังปั๊บเนี่ย หนังก็จะขึ้นมาให้เหมือนกับในพวก Facebook Live ต่างๆแล้วก็พวกหนังชนโรงหนังออนไลน์ต่างๆแล้วก็คลิกเข้าไปดูได้นะครับ พวกนี้ พอเราเข้าไปดูนะครับ มันก็จะดึง list รายการที่มีคนอัปโหลดมาให้ดูเต็มนะครับเลื่อนลงมาได้นะครับ เดี๋ยวลงมาด้านล่างเลย โอเคชมตัวอย่างสักเรื่องหนึ่งก็เรื่องนี้ก็ Enter เข้าไปครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็สำหรับการใช้งานทั่วไปนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามเดี๋ยวจะแนะนำในคลิปถัดไปนะครับ ครับสวัสดีครับ